สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายห้องพักคอนโดเคหะพัทยา ตั้งอยู่ถนนเทพประสิทธิ์อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เป็นคอนโดที่ลินดาเดินเข้ามาแล้วรู้สึกเย็นสบายโล่งโปร่งไม่น่ากลัวเลยค่ะสำหรับโซนที่เราจะขายคือห้องห้องนี้ค่ะ ขนาด 45 ตารางเมตร ห้องขนาดกว้างขวางเข้ามามีเคาน์เตอร์ built-in ครัว สวยงามพร้อมใช้งานเลยค่ะ ใกล้เคียงเรามีห้องพักเพียง 6 ห้องเท่านั้น ซึ่งมีความเงียบสงบและมีความสะอาดมากค่ะ ภายในห้องห้องนี้นอกจากจะทำการ built-in ตกแต่งสวยงาม มีชุดโซฟาให้เราได้นั่งพักผ่อน แถมยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้า ทีวี แอร์ ตู้เย็น เครื่องซักผ้า และยังมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ระเบียงกว้างๆที่สามารถเปิดหน้าต่างรับลม หรือจะทำพื้นที่ไว้สำหรับนั่งเล่นรับประทานอาหารก็ยังทำได้พื้นที่กว้างขวางมากค่ะ คอนโดห้องนี้ตั้งอยู่บนชั้น 6 ซึ่งสามารถมองเห็นวิวทะเลและวิวเขาอยู่ไกลๆ อีกทั้งยังเห็นวิวเมืองค่ะ ยังมีลานจอดรถขนาดใหญ่มาก รวมถึงมีตลาดนัดสัปดาห์ละ 3 วัน ซึ่งถือได้ว่าเป็นตลาดนัดคนเดินขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดชลบุรีรายล้อมด้วยสถานอำนวยความสะดวกครบวงจรเลยค่ะ ยังมีศูนย์ออกกำลังกายสระว่ายน้ำรวมถึงสนามกีฬา ไม่ไกลชายหาดใกล้ถนนสุขุมวิทห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสเอาท์เลทพัทยา คอนโดห้องนี้ถือว่าเป็นห้องที่มีความพร้อม หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย มีขนาดกว้างขวาง รีโนเวทใหม่ทั้งหลังรวมถึงสุขภัณฑ์ก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด เหมาะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการซื้อห้องพักขนาดกว้าง ราคาดี เสนอขายราคาเพียง 1,350,000 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจนัดชมปรึกษากันก่อนได้เลยค่ะ